นี่คือที่โรงเรียนเนินพวงนะครับอำเภอโพธิ์ทับช้างนะครับ เกษตรมาส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทำการเกษตรในโรงเรียนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ที่นี่ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เยอะแยะไปหมด
หันดังๆมันจะมา เหรอ มีปลาบึกอยู่ประมาณ 5-6 ตัวเลยนะปลาบึกมาจากสมุทรปราการตัวละ180แต่ต้องมาอยู่กับเราเดือนหนึ่ง ตัวมันใหญ่แล้วโอ้โห 3 ตัวโล อาหารกลางวันใส่อาหารกลางวัน คิดอยู่เพราะว่าที่หมูมันก็ไหลลงไปเฉยๆเสียประโยชน์ไป อาหารกลางวันใส่อาหารกลางวัน คิดอยู่เพราะว่าที่หมูมันก็ไหลลงไปเฉยๆเสียประโยชน์ไป
นี่คือคอกไก่ไข่นะครับ
เริ่มละ
นี่คือผลผลิตที่ได้นะครับ จากการทำเกษตรในโรงเรียนนะครับ นี่คือมะนาวในโรงเรียนนะครับ
หันทางนู้นหันกล้อง
มะนาวในโรงเรียนนะครับ ดกมากๆเพราะมันเจอฝน ก็มีทั้งเด็ดขายเด็ดกินเด็กแจก นี่นะครับ ทั้งเกษตรทั้งครูนะครับ ช่วยกันสอนเด็ก ทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงปลูกมะนาวปลูกผักปลูกหญ้า อย่างเงี้ยนะครับ ในโรงเรียนก็มีปลูกน้ำเต้าด้วยนะครับ